ตอนความรู้จะแตกหักนะปัญญาแตกหักเกิดมรรคเกิดผลอะไรเนี่ย จิตต้องถึงอัปปนานะ อยู่โลกโลกข้างนอกนี่แล้วนึกนึกเอาเองว่าบรรลุชั้นนั้นชั้นนี้ไม่จริงนะ ไม่ได้นะอย่างน้อยต้องได้ปฐมฌาน แต่ไม่ต้องตกใจอะถึงเวลามันเป็นเองแหละ เราไม่ได้คิดเรื่องชงเรื่องฌานอะไรกับใครเขาหรอกนะ เรารู้ทันจิตขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวก็รู้ไปเรื่อยๆนะ ถึงเวลาที่อริยมรรคจะเกิดจิตจะรวมเข้าฌานของจิตเองเราไม่ต้องทำเลยมันเข้าเอง แล้วไปเดินปัญญาในฌานสองสามขณะเท่านั้นนะก็วาง ทวนกระแสเข้ามาหาธาตุรู้นั้นเกิดมรรคเกิดผลขึ้นมา งั้นหลวงพ่อบอกพวกเราเลยนะพยายามฝึก ทำกรรมฐานไป กรรมฐานที่หาง่ายก็คือลมหายใจนี่แหละ จริงการดูมรรคผลนะมันดูที่กิเลสนี่แหละ กระทั่งเวลาที่เราบรรลุเองนะสมมติเราบรรลุอ่ะ ขณะที่จิตบรรลุอริยมรรค อริยผล แวบเดียวนะ จิตก็จะถอนออกมาสู่โลกข้างนอกเนี่ย แล้วจิตจะทวนกลับเข้าไปทันทีเลย ไปทบทวนดูว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เนี่ยกิเลสตัวไหนถูกล้างแล้ว ตัวไหนถูกล้างถาวรตัวไหนถูกล้างชั่วคราว ตัวไหนยังไม่โดนกระทบกระเทือนเลยจิตมันทวนเข้าไปดูนะ เพราะฉะนั้นการบรรลุมรรคผลเนี่ยให้ตรวจสอบที่กิเลส นะไม่ใช่ตรวจสอบที่ว่าตอนนี้จิตว่างเห็นโลกว่างสว่างไปหมดเนี่ยตลอดเวลาอะไรเงี้ย ไม่ได้วัดกันอย่างนั้นนะ บางคนวัดที่แสงของจิตเมื่อแสงสว่างมากบรรลุแล้วไม่ใช่ นะพวกพรหมทั้งหลายพวกเข้าฌานนะจิตสว่างมากนะ ไม่ได้บรรลุหรอกคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นเราไม่บรรลุไม่วัดการบรรลุที่อาการประหลาดประหลาดนะ เราวัดที่ว่า กิเลสอะไรถูกล้างแล้วกิเลสอะไรเหลืออยู่ นะ เนี่ยวัดที่ตัวนี้นะแล้วเราจะวัดกิเลสบอกแล้วต้องวัดในขณะที่ใจเราปกติ อยู่อย่างเนี้ยอยู่อย่างเนี้ย ใจที่ไม่ได้เข้าสมาธิไว้ถูกด่าปุ๊บโกรธปั๊บเลย นะ